ย้อนกลับไปเมื่อประมาณกว่า สองพัน ปีที่แล้วค่ะ กองทัพอันเกรียงไกรของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช จอมราชันผู้พิชิตจักรวรรดิต่างๆลงอย่างราบคาบ ได้กรีธาทัพทำศึกขั้นแตกหักกับพระเจ้าโปรุส จอมราชันแห่งรัฐปัญจาบ ซึ่งเป็นแคว้นหนึ่งของอินเดียโบราณ หรือชมพูทวีป แม้เวลาจะล่วงเลยมาเนิ่นนานแล้วก็ตามค่ะแต่ด้วยความกล้าหาญของโปรุสที่ไม่ยอมสยบต่อผู้รุกราน ยืนหยัดต่อสู้อย่างไม่หวั่นเกรง ก็ทำให้ศึกครั้งนั้นได้รับการจดจำว่าเป็นมหาสงครามที่ยิ่งใหญ่ระหว่างสองจอมราชัน ที่ฝ่ายหนึ่งรบเพื่อเป็นผู้พิชิต โดยมีความปรารถนาที่จะครอบครองโลก ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งรบเพื่อปกป้องบ้านเมือง เพื่อสันติสุขในระยะยาวของราษฎร อเล็กซานเดอร์ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักรบที่เก่งที่สุดในโลกแห่งยุคโบราณค่ะ ซึ่งก็เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญ เป็นจอมทัพที่นำหน้าทหารบุกตะลุยไปในทุกๆที่ ประกอบกับความชาญฉลาดในการใช้ยุทธวิธีต่างๆอย่างแยบยล ทำให้พระองค์สามารถกำชัยได้ในทุกสมรภูมิ แม้กองทัพฝ่ายตนจะมีจำนวนน้อยกว่าก็ตาม โดยปัจจัยที่ทำให้พระองค์เป็นจอมราชันที่เก่งทั้งบู๊และบุญนั้น ก็เนื่องมาจากการปูพื้นฐานของพระเจ้าฟิลิปแห่งมาซิโดเนียนั่นเอง ซึ่งเป็นพระบิดาของพระองค์ ที่เห็นแววว่าต่อไปในภายภาคหน้า พระโอรสของพระองค์จะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ฟิลิปจึงถ่ายทอดความรู้ในด้านการทำศึก และเคี่ยวกรำฝึกฝนให้พระองค์เติบใหญ่ตามแนวทางของมหาบุรุษ และได้เชื้อเชิญอริสโตเติลสุดยอดนักปราชญ์ผู้รอบรู้ศาสตร์แขนงต่างๆ มาเป็นพระอาจารย์ให้กับพระโอรสอีกด้วย ซึ่งสิ่งที่พระเจ้าฟิลิปมุ่งหวังก็คือการรวบรวมอาณาจักรกรีกให้เป็นหนึ่งเดียว และพระองค์ก็ทำได้สำเร็จ โดยในการรบกับพันธมิตรกรีกบนทุ่งราบปิโอเซีย เชิงเขาปานาซัส โดยมีอเล็กซานเดอร์ ซึ่งมีพระชนมายุ สิบแปด ชันษาร่วมทำศึกด้วย ฟิลิปเป็นผู้ที่คิดค้นยุทธวิธีที่เรียกว่าฟารัง โดยทหารแต่ละนายจะมีหอกยาวประมาณ ห้า เมตรเป็นอาวุธคู่กาย ที่จะใช้ป้องกันไม่ให้ข้าศึกบุกประชิดถึงตัว ในขณะเดียวกันก็ใช้เป็นอาวุธทำลายแนวตั้งรับของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งต่อมาอเล็กซานเดอร์ได้นำยุทธวิธีนี้มาประยุกต์ใช้ ด้วยการฝึกฝนทหารของพระองค์ให้ช่ำชองในการใช้หอกยาว ห้า เมตรบนหลังม้า ทำให้กองทัพม้าของพระองค์ได้ชื่อว่าเก่งกาจในระดับไร้เทียมทาน หลังจากที่ฟิลิปถูกลอบปลงพระชนม์ อเล็กซานเดอร์ก็ขึ้นเป็นกษัตริย์ และทำศึกสงครามกับแคว้นต่างๆของกรีกที่แข็งข้อ ก่อนประกาศบุกเปอร์เซีย อาณาจักรมหาอำนาจในเวลานั้น ด้วยการตีหัวเมืองน้อยใหญ่ที่อยู่ตามแนวชายฝั่ง และบุกเข้าใจกลางของจักรวรรดิ และก็ได้รับชัยชนะในทุกสมรภูมิ จนกระทั่งสามารถยึดครองเปอร์เซียได้อย่างเบ็ดเสร็จ แม้การสยบเปอร์เซียจะทำให้กรีกกลายเป็นมหาอำนาจก็ตามค่ะแต่พระองค์ไม่หยุดอยู่เพียงเท่านั้นแน่นอน พระองค์ยังทรงนำกองทัพม้าที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดในโลกบุกตะลุยไปข้างหน้ายึดอาณาจักรต่างๆอีกมากมายกระทั่งเข้าสู่กรุงตากศิลาแคว้นคันธาระในดินแดนของอินเดียโบราณ ในตำราพิชัยสงครามของทุกสำนักต่างกล่าวตรงกันว่าสุดยอดของชัยชนะคือการชนะโดยไม่ต้องรบ ซึ่งอเล็กซานเดอร์ในฐานะผู้ที่ศึกษาตำราพิชัยสงครามอย่างแตกฉานจึงได้ดำเนินกุศโลบายที่ทำให้หลายๆเมืองยอมสิโรราบโดยที่พระองค์ไม่ต้องออกแรงรบให้สูญเสียไพร่พล นั่นก็คือถ้าเมืองใดขัดขืนต้องสู้หากพ่ายแพ้ก็ถูกทำลายจนแทบราบเป็นหน้ากลอง แต่ถ้ายอมสวามิภักดิ์เสียแต่เนิ่นๆพระองค์ก็ไว้ชีวิตผู้ปกครองและให้ดูแลบ้านเมืองต่อไปในฐานะประเทศราช ดังนั้นเนี่ยเมื่ออเล็กซานเดอร์ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือและยังไม่เคยมีอาณาจักรใดต้านทานกองทัพม้าอันเกรียงไกรของพระองค์ได้สำเร็จได้ยกทัพมุ่งสู่กรุงตากศิลาแคว้นคันธาระ พระเจ้าอัมพิราชาซึ่งทรงทราบดีถึงกฎข้างต้นจึงยอมสวามิภักดิ์เปิดประตูให้กองทัพกรีกเข้าเมืองก่อนที่อเล็กซานเดอร์จะนำทัพบุกตะลุยไปข้างหน้าเพื่อยึดครองแคว้นปัญจาบต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นมหาสงครามของสองจอมราชันผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ ทางฝั่งโปรุสนั้นเมื่อทราบว่าอเล็กซานเดอร์กำลังยกทัพมาบดขยี้แคว้นปัญจาบแต่ก็หาหวั่นเกรงไม่ค่ะเพราะพระองค์ก็มีความช่ำชองในยุทธวิธีเช่นกัน และด้วยความเชี่ยวชาญในตำราพิชัยสงครามโปรุสซึ่งทราบดีถึงความไร้เทียมทานของกองทัพม้าของกรีกจึงได้ใช้ยุทธวิธีที่แตกต่างออกไป เพราะถ้ารบกันด้วยกองทัพม้าเหมือนอย่างเมืองอื่นๆโอกาสที่จะมีชัยเหนือกองทัพอเล็กซานเดอร์ก็แทบไม่มีทางเป็นไปได้เลย โดยสิ่งที่กองทัพกรีกได้ประสบเมื่อทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันนั้นนั่นก็คือกองทัพช้างขนาดมหึมาจำนวนมหาศาลนั่นเองค่ะที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับทั้งคนและม้าทำให้อเล็กซานเดอร์ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ชนิดที่เรียกว่าคิดนอกตำราเลยทีเดียวเพื่อไม่ให้โปรุสคาดเดาแนวทางการต่อสู้ของพระองค์ได้ ประวัติศาสตร์ได้เล่าขานถึงการต่อสู้ระหว่างสองกองทัพว่าเป็นไปอย่างสูสีซึ่งลึกๆแล้วน่าจะเป็นสิ่งที่อเล็กซานเดอร์ทรงโหยหามาเนิ่นนานนั่นก็คือศัตรูที่คู่ควรที่มีทั้งฝีมือและสติปัญญาทัดเทียมกัน และหากพระบิดาคือผู้สั่งสอนในเรื่องของการทำศึกให้กับอเล็กซานเดอร์ อริสโตเติลคือครูผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้แห่งศาสตร์แขนงต่างๆให้ ก็สามารถกล่าวได้ว่าการทำศึกในครั้งนั้นกับโปรุสก็อาจทำให้อเล็กซานเดอร์ได้เข้าใจความหมายของคำว่าผู้พิชิต แม้การต่อสู้กับกองทัพของโปรุสจะเป็นการศึกครั้งสุดท้ายของอเล็กซานเดอร์ แต่ก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ทำให้พระองค์เข้าใจความหมายของคำว่าผู้พิชิตที่แท้จริงได้อย่างลึกซึ้งก็คราวนี้ล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนขา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของมันด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ